ช่วง Singha World of Speed สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ในที่สุดการแข่งขัน Singha Kart Cup by คิมี่ไรโคเนนซึ่งทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นจัดการแข่งขันโดยเน้นไปที่นักขับหน้าใหม่อายุระหว่าง 7-10 ปี ก็ได้นักขับดาวรุ่งผู้คว้าชัยชนะประจำปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อวันที่ 25-26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ สนามพีระคาร์ทเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีเหล่านักขับดาวรุ่งต่างกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในรอบ challenge ที่ 2 โดยมีเทรนเนอร์จากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนำโดยโค้ชตินศรีไตรโค้ชคาร์โลแวนแดมโค้ชแบงค์กันตศักดิ์กุศิริ รวมไปถึงโค้ชเน็กซี่นรรัตน์อภิวาทนอกจากนี้ยังมีเซเลบคนดังอย่างมะปรางอลิสาขุนแขวงนางเอกสาวและนักขับ BBMP Racing มาร่วมให้กำลังใจถึงขอบสนาม ซึ่งผู้ชนะในรุ่น Rookie B อายุ 7-8 ปีได้แก่นัธทวัฒน์ ภู่ระมาดส่วนรุ่น Rookie A อายุ 9-10 ปีอันดับ 1 มิคาเอลรังสิมันพิไลเนนขณะที่แชมป์โอเวอร์ออลประจำปีนี้ตกเป็นของนันทวัฒน์ ภู่ระมาดซึ่งแฟนความเร็วคงต้องจับตามองเหล่าน้องๆนักขับเหล่านี้กับการต่อยอดก้าวไปสู่การเป็นนักขับอาชีพในอนาคต